สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องอาจารย์หน่อย Nitcha Horo Channel แม่หมอสาย dark นะคะ วันนี้เราจะมาทำ Random นะคะ ในหัวข้อที่ว่าภาพจำของคุณ ในความคิดของเขาค่ะ นะคะ อาจารย์หน่อยอ่านดวงนะคะ เป็นพลังงานแบบโดยรวมนะคะ เป็น general reading อาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะสลับกันเป็น vice versa นะคะ ก็ ขอให้คุณน้อมรับในสิ่งดีๆไปนะคะ สิ่งที่ดีก็น้อมรับนะคะ สิ่งที่ไม่ดีก็ปล่อยผ่านนะคะ ให้ครูบาอาจารย์แนะนำหาทางออกให้กับคุณ ให้กับทุกคนไว้นะคะค่ะเรามาดูพลังงานก่อนค่ะว่า คุณกับเขาตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างแล้ว นะคะ ขอสามใบค่ะ Free yourself นะคะ ก็คือการปล่อยวางนะคะ การไม่ยึดติดกับอะไรทั้งสิ้นนะคะ การทำให้คุณมีอิสระทุกวันนี้พันธนาการของคุณยังอยู่ในความทรงจำยังคิดถึงแต่เรื่องเดิมๆเก่าๆนะคะ คุณควรจะต้องปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วนะคะ Release your ex เห็นไหมคะ ทิ้งอดีตไปนะคะ ความคิดของคุณตอนนี้เริ่มแข็งแกร่งแล้วจากเดิมที่ปีก่อนๆที่คุณรู้สึกอึดอัด แล้วก็ล้อมกรอบด้วยความคิดที่ไม่มีทางออกนะคะ ในปีนี้คุณจะ move on ได้สำเร็จนะคะ คุณจะปล่อยพลังงานเก่าๆ พลังงานลบๆออกไปจากเขานะคะ Keep an open mind นะคะ ไพ่ออกมาเป็นในโทนเดียวกันเลยนะคะ ก็คือพลังงานก็คือความอิสระความสุขนะคะ แล้วคุณเปิดใจพบกับสิ่งใหม่ๆค่ะ ปีนี้นะคะก็คือคุณจะสามารถที่จะพบอะไรใหม่ๆ เป็นสิ่งดีๆให้กับคุณได้เลยนะคะ น้อมรับคำทำนายไปก่อนเลยนะคะ ภาพจำของเขานะคะที่มีกับคุณ ในตอนนี้ค่ะ นะคะ เอ่อมันเป็นเรื่องของความรู้สึกอยากขอโทษ การขออภัย การขออโหสิกรรม ความคิดในเรื่องของการที่จะปล่อยวางเป็นไพ่ Five of Swords นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ ตุลกุมเมถุนนะคะ ค่ะ เรามาดูค่ะว่าภาพจำในเรื่องของคุณ ที่อยู่ในหัวใจเขาในตอนนี้ค่ะ นะคะไพ่ Two of Swords นะคะ เรื่องของการประชดประชัน ความรู้สึกที่เขาทำกับคุณให้คุณเจ็บปวดนะคะ มันยังมีอยู่ เขายังรู้สึกว่าเขาอยากจะดูแลคุณและติดต่อคุณหรือ แคร์คุณหรือส่งผ่านความห่วงใย มาที่ตัวคุณนะคะ แต่ว่าเขาก็ทำไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะ มือยังไม่สามารถสัมผัสคุณนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองก็เลือกที่จะไม่ทำอะไรไม่ติดต่อเขาไปเหมือนกัน มีไพ่ Ten of Wands นะคะ คือคุณในภาพจำของเขาคือเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนมีภาระ มีเป็นคนที่อาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่รับผิดชอบครอบครัวนะคะ คุณเป็นคนเก่ง แล้วก็เป็นไพ่ The Emperor นะคะ มีพลังงานของชาวราศีเมษนะคะ คุณเป็นคนหยิ่งทะนงมีอีโก้นะคะ ในนี่ความทรงจำของเขาที่มีต่อคุณค่ะ